สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกๆครั้งก็จะมีพันไม้สวยๆ น่ารักน่ารักมาฝาก ครั้งนี้ก็เช่นเคยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ สวยสะดุดตาบ้างไหมคะ คิดว่าทุกคนน่าจะประทับใจกันนะคะ สำหรับพันไม้ชนิดนี้ก็คือต้นเศรษฐีวินสันใบด่างค่ะ ครั้งที่แล้วเคยแนะนำให้รู้จักกับเศรษฐีวินสันใบสีเขียวเข้ม ปกติทั่วไปนะคะ แต่สำหรับครั้งนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมีใบที่ให้ความด่างพิเศษขึ้นมาเลยค่ะ และจะให้ความสวยเลอค่าขึ้นมาอย่างสวยสุดเลยนะคะ เห็นแล้วทุกคนจะต้องประทับใจและหลงรักค่ะ แต่เรามาทำความรู้จักกับต้นเศรษฐีวินสันกันอีกสักนิดนึงนะคะ สำหรับต้นเศรษฐีวินสัน เขาจะมีลำต้นและใบที่มีสีเขียวเข้ม ผิวมัน สูงได้ถึงประมาณสองเมตรค่ะ มีเป็นต้นเดี่ยวหรือเป็นกอ มีถึง สองถึงสาม ต้นก็มีนะคะ ลำต้นจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดๆ ดอกก็จะมีกลิ่นฉุนนิดๆค่ะ เขาจะมียางเมื่อถูกผิวหนังอาจจะแพ้ระคายเคืองได้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับน้องๆหนูๆค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ก็คือการแยกกอแยกหน่อ หรือการตัดลำต้นเป็นท่อนๆ ไปปักชำ เขาจะเลี้ยงง่ายและโตไวนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่แปลกนิดนึงตรงที่เขาต้องการน้ำและปุ๋ยน้อยค่ะ ชอบอยู่ในร่ม ดูดซับความร้อนได้ดีมาก ให้ความชุ่ม ให้ความร่มเย็นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ชอบดินระบายน้ำได้ดี เขาเป็นไม้มงคล ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเศรษฐี เขาคือเศรษฐีวินสัน พิเศษนิดนึงตรงที่ให้ใบด่างค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาเป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายโตเร็ว และน่าเลี้ยงมากๆเลยนะคะ ถึงอดที่จะเอามาบอกต่อกันอีกไม่ได้เลยค่ะ ใบเขาจะให้สีสวยเด่นไหมคะ ดูแล้วเขาก็ สวยเด่นสะดุดตาเมื่อ ได้พบเห็นนะคะ ใบเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ สวยเด่นทั้งสองใบเลย สำหรับใบนี้ค่อนข้างจะ ด่างเบาๆนะคะ แต่ด่างทั่วใบเลยนะคะ ส่วนใบนี้ให้ความด่างแบบ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ดูความด่างเขา ชัดเจนโดดเด่นมากๆเลย อยากให้ชมใกล้ๆนะคะ ใบเขาค่อนข้างจะสวยเพอร์เฟกต์มากๆเลยค่ะ ดูสมบูรณ์แบบ ตลอดทั้งแผ่นใบเลยนะคะ สวยเลยค่ะ ส่วนใบนี้เขาด่างเบาๆ ตลอดทั้งใบ และก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์เช่นกันค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะความด่างของเขา จะเพิ่มมูลค่าให้กับ พันไม้ชนิดนี้ได้เลยนะคะ หลังใบเขาเป็นไงบ้าง หลังใบก็มีความด่างค่ะ ด่างชัดเจนเลยนะคะ สวยน่ารักมากๆเลย ชอบใจกันไหมคะ เอาความสวยมาฝากค่ะ นี่ไงคะวิธีขยายพันธุ์ เขามีแม่พันธุ์ หลังจากนั้นเขาก็เอาลำต้นมาตัดเป็นท่อน ปักชำเช่นนี้นะคะ ดูแลสักพัก เขาก็แทงยอดใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่า อุตส่าห์ได้มาต้องหนึ่งท่อน แล้วก็อีกสองใบ แค่นี้ก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์ไม่ยากเลย คิดว่าทุกคนต้องทำได้ เป็นอะไรที่ไม่ยากนะคะ การขยายพันธุ์ ที่สำคัญคือเราต้องหาแม่พันธุ์ก่อนค่ะ เราจะได้แม่พันธุ์ไหม ได้ต้นขนาดไหน ได้ไซส์ไหน เหมือนเช่นต้นนี้นะคะ ได้มาเท่านี้ก็รู้สึกเป็นปลื้มแล้วค่ะ เราจะเลี้ยงดูเขาอย่างดี ช่วยกันเลี้ยงด้วยนะคะ ให้เขาโตสวยงาม โดดเด่นขึ้นมาแบบน่าติดตามเนาะ คิดว่าจะปลูกเขาเป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคลให้กับตัวเราเองนะคะ ให้กับบ้านและครอบครัวของเราค่ะ เศรษฐีวิลสันใบด่าง อย่าลืมตามหากันนะคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ที่ใหญ่มากๆก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงค่ะ แล้วก็เอาตัวที่เราจับต้องได้ ราคาไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วเราก็มาเลี้ยงลุ้นกันไปค่ะ ว่าเขาจะให้ใบด่างให้เราได้สวยงดงามขนาดไหนนะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวเขาก็โตให้เรา ได้ต่อยอดได้นะคะ แต่บางบ้านแล้วก็อยากปลูกให้เป็นไม้ประดับ เป็นสิริมงคลกับบ้านก็ พึงพอใจแล้วนะคะ นี่ละค่ะ มาโชว์ความ ด่างของใบเศรษฐีวินสันนะคะ ทุกคน หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากความสวยงามของใบ เศรษฐีวินสันใบด่างไว้เพียงเท่านี้นะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน บ๊ายบายค่ะ